Apple จะเปิดตัว Magic Mouse 3 พร้อม MacBook รุ่นใหม่ปลายปี 2026 Apple Vision Pro อาจหยุดการผลิตแล้ว เลื่อนการเปิดตัวรุ่นที่ 2 ออกไปอย่างน้อย 1 ปี Apple ยอมจ่าย 3,300 ล้านชดเชยให้ผู้ใช้ iPhone ในสหรัฐอเมริกา หรือ iPhone 17 รุ่นมาตรฐานจะมีอัตรา refresh สูงเพราะมีจอโปรโมชั่น ติดตามพร้อมข่าวอื่นที่น่าสนใจ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้กับผมต้นกล้า พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ Apple จะเปิดตัว Magic Mouse 3 พร้อม MacBook รุ่นใหม่ปลายปี 2026 Apple เพิ่งจะอัปเกรดอุปกรณ์เสริมต่างๆ อย่าง Magic Keyboard Magic Trackpad Magic Mouse ให้เป็นเวอร์ชันพอร์ต USB-C ทั้งหมดไป และล่าสุดก็มีข่าวลือว่า Apple จะเปิดตัว Magic Mouse รุ่นใหม่ในเร็วๆนี้ครับ โดยคาดว่า Magic Mouse จะเปิดตัวพร้อมกับ MacBook Pro ครั้งใหญ่ ตามแหล่งข่าวลือจาก Account เยอ112 ของเกาหลีใต้ ที่ได้โพสต์มาแชร์กันไม่นานมานี้ เช่นเดียวกับเจ้าเดิมอย่าง Mark Gurman ก็เคยเผยว่า Apple กำลังพัฒนา Magic Mouse ใหม่ทั้งหมด แต่รายงานในตอนนี้ยังไม่ชัดเจนนัก แต่คาดว่าน่าจะหาทางแก้ไขข้อตำหนิของ Product ที่มีมาอย่างยาวนาน ซึ่งเหล่าสาวกก็น่าจะเข้าใจกันดีว่าคืออะไร เพราะจะชาร์จทีก็ต้องหงายขึ้นมาตลอด นอกจากนี้ยังมีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Voice Control ใหม่ที่อาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของ Magic Mouse 3 ด้วย เพราะจะมีการดีไซน์ใหม่ที่ทำให้ทันสมัยมากขึ้น ทั้งการประมวลผลใหม่ที่เสริมกับจอสัมผัส คำสั่งเสียง และการเคลื่อนไหวที่มือขณะใช้งานท่าทางต่างๆ แทนได้นั่นเอง ที่มา 9to5Mac Apple Vision Pro อาจหยุดการผลิตแล้ว เลื่อนการเปิดตัวรุ่นที่ 2 ออกไปอย่างน้อย 1 ปี เมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมา Apple ถูกลือว่ามีแผนลดการผลิต Apple Vision Pro อย่างกระทันหัน และล่าสุดมีรายงานว่าอุปกรณ์ XR รุ่นแรกของ Apple อาจหยุดการผลิตแล้วก่อนสิ้นปี 2024 แหล่งข่าวรายงานว่า Apple Vision Pro ถูกลดการผลิตตั้งแต่ช่วงฤดูร้อนที่ผ่านมา เนื่องจากความต้องการอ่อนแอ ด้วยราคาที่สูง และมีคอนเทนต์ที่ไม่เพียงพอ โดยคาดว่ามีการผลิตออกมาประมาณ 500,000 ถึง 600,000 ชุด และคลังสินค้ายังคงเต็มไปด้วยชิ้นส่วนที่ยังไม่ได้ส่งมอบหลายหมื่นชิ้น บริษัทในจีนลักแชร์ได้รับผิดชอบในการประกอบ Apple Vision Pro ซึ่งมีกำลังการผลิตประมาณ 1,000 ชุดต่อวัน ได้ยุติการผลิตในเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา แต่สายการผลิตยังไม่ถูกรื้อถอน จึงสามารถกลับมาผลิตได้อีกครั้ง ถ้าหากความต้องการกลับมาเพิ่มขึ้น นอกจากนี้ Apple ยังคงถูกอ้างว่ามีแผนเลื่อนการเปิดตัว Apple Vision Pro รุ่นที่ 2 ออกไปอย่างน้อย 1 ปี เพื่อมุ่งเน้นไปที่การพัฒนาอุปกรณ์ XR ที่มีต้นทุนต่ำ ที่มา MacRumors Apple ยอมจ่าย 3,300 ล้านชดเชยให้ผู้ใช้ iPhone ในสหรัฐอเมริกาปม Siri เก็บข้อมูลเสียงโดยไม่ยินยอม Apple ตกลงจ่ายเงินชดเชยให้ผู้ใช้งาน iPhone iPad iPod iMac MacBook และ Apple Watch และ Apple TV ในสหรัฐเป็นเงิน 95 ล้านดอลลาร์ ประมาณ 3,266 ล้านบาท เพื่อยุติการฟ้องร้องแบบกลุ่มที่ดำเนินต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี 2019 ในข้อกล่าวหาว่าอุปกรณ์กลุ่มข้างต้นของ Apple มีการละเมิดความเป็นส่วนตัวจากกรณี Siri ถูกเรียกใช้งานโดยไม่ได้ตั้งใจนำไปสู่กระบวนการบันทึกเสียงสนทนาหรือเสียงใดๆที่ลูกค้าไม่ยินยอม โจทก์2รายในกลุ่มผู้ฟ้องร้องแจ้งตรงกันว่าเมื่อเจ้าตัวพูดถึงข้อความบางอย่างในระหว่างการสนทนาถัดจากนั้นไม่นานก็มีโฆษณาสินค้าหรือบริการนั้นๆปรากฏขึ้นมาบนอุปกรณ์ เหตุนี้โจทก์จึงเชื่อว่า Apple มีการแบ่งปันเสียงข้อมูลเหล่านั้นกับบริษัทภายนอกโดยในกรณีนี้คือผู้ให้บริการโฆษณา สำหรับเงิน 95 ล้านดอลลาร์จะถูกแบ่งปันเป็นส่วนไปตามจำนวนผู้ฟ้องร้องครอบคลุมผู้ที่เปิดใช้งาน Siri โดยไม่ได้ตั้งใจระหว่างวันที่ 17 กันยายน 2014 ไปจนถึง 31 ธันวาคม 2024 เบื้องต้นมีการประเมินคร่าวๆว่าลูกค้าแต่ละรายอาจได้รับเงินชดเชยไม่เกิน 20 ล้านดอลลาร์ต่อ 1 อุปกรณ์ ประมาณ 700 บาท อย่างไรก็ดี สื่อต่างประเทศรายงานเพิ่มเติมว่าแม้ Apple จะยินยอมจ่ายเงินเพื่อจบคดี แต่ Apple ก็ปฏิเสธการกระทำผิดในการตกลงยอมความ นอกจากนี้ Google ก็เป็นบริษัทยักษ์อีกรายที่กำลังโดนฟ้องร้องในลักษณะคล้ายกันที่ศาลแคลิฟอร์เนีย แต่คดียังไม่ได้ข้อสรุปที่มารอยเตอร์ หรือ iPhone 17 รุ่นมาตรฐานจะมีอัตรา refresh สูงเพราะมีจอโปรโมชั่น มีข่าวลือว่า iPhone 17 รุ่นมาตรฐานของ Apple จะมาพร้อมหน้าจอที่มีค่า refresh สูงขึ้น เพราะมีเทคโนโลยีโปรโมชั่นให้ใช้กับ iPhone รุ่นมาตรฐานของ Apple เป็นครั้งแรก และไม่ได้จำกัดเฉพาะรุ่น Pro แล้ว โดยแหล่งข่าวลือนี้มาจาก Digital Chat Station บน Weibo ของจีน ที่แม้จะไม่ได้ระบุค่าเรตติ้งเฮิร์ตที่เฉพาะเจาะจง แต่ก็คาดว่า iPhone 17 รุ่นมาตรฐานจะมาพร้อมกับเรตติ้ง 120 เฮิร์ตซ์หรืออัตราโปรโมชั่นที่มีอยู่ในรุ่น Pro ของ Apple นอกจากนี้คาดว่า Apple จะใช้แผงจอที่ทำจากโพลีคริสตัลไลน์ออกไซด์อุณหภูมิต่ำ LTPO สำหรับ iPhone 17 ทุกรุ่นด้วย เพราะทำให้สามารถใช้โปรโมชั่นได้แบบมีประสิทธิภาพมากขึ้น และเหนือกว่า iPhone 16 และ iPhone 16 Plus ที่ใช้แผงจอที่ผลิตจากโพลีคริสตัลไลน์ซิลิคอนอุณหภูมิต่ำ LTPS ในปัจจุบันด้วย เนื่องจากมีการจำกัดอัตรา refresh สูงสุดที่ 60 เฮิรตซ์เท่านั้น โดยจอโปรโมชั่นจะรองรับอัตราการ refresh ตั้งแต่ 1 เฮิรตซ์ถึง 120 เฮิรตซ์พร้อมรองรับโหมด Always On Display ของหน้าจอที่มีการแจ้งเตือน และใช้ widget ต่างๆด้วย ซึ่งมีใช้บนรุ่น Pro มาสักระยะแล้ว รวมถึง 120 เฮิรตซ์ยังช่วยให้เลื่อนหน้าจอและรับชมวิดีโอได้ราบรื่นกว่าเดิมด้วย ซึ่งรอดยังจาก Display Supply Chain Consultant บอกเอาไว้ว่า iPhone 17 Air ที่บางกว่ารุ่นมาตรฐานจะมาพร้อมกับเทคโนโลยีโปรโมชั่น เลยทำให้รุ่น Pro ไม่ได้ต่างจากรุ่นมาตรฐานเท่าไหร่แล้ว เพราะรุ่นมาตรฐานมีความพรีเมียมมากขึ้น เช่นเดียวกับความต้องการของผู้บริโภคที่มีการเปลี่ยนโทรศัพท์รุ่นใหม่น้อยลง และหันไปซื้อรุ่นมาตรฐาน เน้นราคาคุ้มค่ามากกว่า ที่มา MacRumors หรือ Apple กำลังพัฒนาทั้ง iPhone แบบจอพับและมีฝาพับ เรียกได้ว่าข่าวลือเกี่ยวกับ iPhone พับได้ของ Apple นั้น มีให้เห็นกันอย่างต่อเนื่องตลอด ซึ่งรายงานล่าสุดก็คาดว่า Apple ใกล้จะเปิดตัว iPhone พับได้แล้ว และตอนนี้กำลังพัฒนาถึง 2 รุ่นด้วยกัน นั่นก็คือ iPhone แบบจอพับได้ และแบบมีฝาพับครับ ซึ่ง iPhone แบบพับได้รุ่นแรกของ Apple จะเป็นอุปกรณ์แบบฝาพับ คล้ายกับ Galaxy Z Flip หรือ Motorola Razr โดยขนาดจอภาพจะใกล้เคียงกับโทรศัพท์ทั่วไป แต่จะสามารถพับเข้าด้านในได้ และทำให้มีขนาดเล็กลงเมื่อพับเก็บในกระเป๋าได้ โดยรายงานล่าสุดจาก The Wall Street Journal พบว่า iPhone รุ่นพับได้จะมีขนาดหน้าจอที่ใหญ่กว่า iPhone 16 Pro Max ซึ่งหมายความว่าจะมีขนาดหน้าจอใหญ่กว่า 7 นิ้วเลยทีเดียว และรุ่นใหญ่กว่าจะมีหน้าจอที่กางออกได้เกือบเท่ากับหน้าจอเดสก์ท็อปบางรุ่น หรือจะมีขนาดประมาณ 19 นิ้ว ส่วนรุ่นที่เล็กกว่าจะกางออกได้เป็นขนาดหน้าจอที่ใหญ่กว่า iPhone 16 Pro Max ครับ ซึ่งความท้าทายในการพัฒนา iPhone พับได้ของ Apple ก็คงไม่พ้นเรื่องการลดรอยยับที่มองเห็นได้เมื่อพับไปเรื่อยๆ หรือการปรับปรุงบานพับให้แข็งแรงต่อการพับเข้าออกหลายครั้งในการใช้งาน และการหาวัสดุที่ดีที่สุดในการนำมาสร้างฝาครอบหน้าจอ เรียกได้ว่าก่อนจะเปิดตัว iPhone แบบพับได้ Apple ก็ต้องแก้ไขปัญหาทั้งหมดที่คู่แข่งยังทำไม่ได้ก่อน เพราะคาดว่า Apple จะช่วยกระตุ้นตลาดโทรศัพท์แบบพับได้ที่ความสนใจกำลังลดลงได้อีกครั้งตามรายงานของ Display Supply Chain Consultant DSCC เพราะตั้งแต่ปี 2019 ถึงปี 2023 ตลาดอุปกรณ์พับได้มีอัตราเติบโตที่ 40% ต่อปี แต่การเติบโตในตอนนี้ก็นับว่าชะลอตัวลงอย่างมาก โดยเหลือเพียงแค่ 5% ในปี 2024 เท่านั้น ทำให้ตลาดตอนนี้กำลังเผชิญกับการลดลงของยอดขายตั้งแต่ปี 2025 เป็นต้นไปด้วย อย่างไรก็ตาม การที่ Apple เข้ามาในตลาดโทรศัพท์แบบพับได้ ก็น่าจะทำให้ความต้องการโทรศัพท์แบบพับได้ของผู้บริโภคเติบโตอย่างรวดเร็ว เพราะอาจจะมีฟังก์ชันใหม่ๆเข้ามาด้วยนั่นเอง ส่วนวันจำหน่ายก็คาดว่า Apple จะเปิดตัวในช่วงครึ่งหลังของปี 2026 พร้อมกับ iPhone 18 หลังจากใช้ชื่อรหัส V68 ในการพัฒนาโปรเจกต์และสร้างต้นแบบไปแล้ว ที่มา 9to5Mac และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ครับ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ เอ็มซ่า Channel รีวิว นะครับ ผมต้นกล้า สวัสดีครับ